ข่าวที่ 4 นั้นนะครับ เป็นการเปิดตัวของ non alcohol นะครับ Spirit non alcohol ก็จริงๆถือว่าใหม่ไหม ในวงการบ้านของบาร์เทนเดอร์บ้านเราก็ต้องบอกว่าไม่ใหม่มากนะครับไม่ใหม่มากเพราะจริงๆแล้วก็มีการทำจิน non alcohol มาแล้วนะครับก็คือถ้าเหมือนถึงเขาเรียกว่า non alcohol ก็เหมือนกับ feel ของ เหมือนเบียร์ 0% เข้าใจไหมฮะที่เขาจะไว้แบบเอาไว้เสิร์ฟกับ ประเทศที่เขา ไม่ต้องการให้เสิร์ฟแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะทำเป็น non alcohol ขึ้นมาเสิร์ฟครับก็อย่างเป็นเบียร์ 0% นะครับแล้วก็มีสปิริตนะครับสปิริตที่ non alcohol เลยนะครับล่าสุดก็เปิดตัวไปนะครับ non alcoholic ของแบรนด์หนึ่งนะครับก็จัดไปเมื่อวันที่ 17 สิงหาก็คือเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับที่เชียงใหม่เปิดตัวไปแต่รู้สึกเหมือนจะเปิดตัวจากที่อีสานมาก่อนรอบนึงที่อุบลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอุบลนะครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งมาเปิดตัวที่เชียงใหม่นะครับจัดที่ร้านณ-รัร-ลานะครับ ตามรูปที่คุณเห็นใช่ไหมนี่ครับนะครับก็คือด้านหลังที่ผมขึ้นไว้นะครับนี่คือร้านณ-รัร-ลาณ-รัร-ลานี่ต้องบอกว่า ทั้งเจ้าของร้านนี่คุณบอสแล้วก็ พี่คิมก็เป็นสองพี่น้องที่ค่อนข้างที่จะ ชอบทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่เรื่อยๆก็ตั้งแต่สมัยบุกตะลุยกันทำเชียงใหม่ค็อกเทลเฟสติวัลนะครับเราจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังทำอะไรที่แบบนำๆอยู่ในแถวนั้นนะครับรวมถึงที่เขาเปิดร้านเองที่เป็นค็อกเทลไทยจ๋าๆเลยเหมือนกันนะครับอยู่ที่นั่นก็ร้านน่ารักถ้าใครไปเชียงใหม่ก็ลองแวะไปดูนะครับว่า ค็อกเทลเขาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับก็ในงานนะครับที่ร้านณ-รัร-ลาเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็มีผู้เข้าไปร่วมงานในวันนะครับก็เป็นบาร์เทนเดอร์บ้างเป็นบาริสต้าเป็นอะไรบ้างจากร้านบาร์จากบาร์ค็อกเทลบ้างจากคาเฟ่บ้างนะครับที่เข้ามาร่วมกันก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวค่อนข้างที่จะ happy อบอุ่นนะครับแต่ผมคิดว่า งานนี้เปิดตัว คนที่ไปร่วมงานนี้ไม่น่าจะเมานะไม่น่าจะเมาเพราะว่าเป็นแอลกอเครื่องดื่มเป็นสปิริตหรือเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วอันนี้ก็เหมาะนะครับถ้าสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าไงอะ ทำคาเฟ่สมมติอยากสมมติคาเฟ่อะไรก็ช่างคาเฟ่ ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ ไว้เสิร์ฟสำหรับคนที่ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยแต่อยากได้ feeling อ่ะเหมือนคุณกินเคยกิน root beer ป่ะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณแบบอย่างนั้นอ่ะมาเสิร์ฟ root beer ที่แบบ ไม่ได้มีแอลกอฮอล์แต่ว่ากินรู้สึกเหมือนกินเบียร์แล้วก็กินโคลาผสมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบก็อารมณ์ประมาณนั้นจริงๆก็เหมาะนะสำหรับพวกคาเฟ่อะไรอย่างงี้ถ้าคุณจะไว้ลูกค้าแบบมากินตอนเที่ยงๆเสิร์ฟเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ด้วยเลยอ่ะโอเคนะครับสำหรับ นะ-รัร-ฬานะครับกับการเปิดตัวไอ้เครื่องดื่ม non แอลกอฮอล์นะครับสปิริต non แอลกอฮอล์ไปนะครับก็ขอให้ ถ้าวันไหนผมมีโอกาสหรือว่าถ้าเจอพี่ท็อปนะครับก็ถ้าใครอยากได้สินค้านี้ก็ติดต่อพี่ท็อปดูหรือว่าลองสอบถามไปที่นะ-รัร-ฬาดูนะครับ inbox หรือใครยังไม่กดไลค์เพจของนะ-รัร-ฬาก็กดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าผมมีโอกาสเจอตัวพี่ท็อปเดี๋ยวผมจะลองขอข้อมูลกับแกเพิ่มขึ้นแล้วก็ จะได้มาอธิบายทุกคนได้ฟังใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรสชาติเป็นยังไงกลิ่นยังไงเดี๋ยวถ้าผมได้ test ผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะ
ติดตามไลฟ์สดได้ทุกวันจันทร์ บ่าย 2 โมงครึ่ง ที่เพจ Bartender TV